เพื่อนๆในนี้ที่เอฟเกมแล้วนะ Hi one please subscribe and follow me have fun with my video enjoy นะครับ วันนี้จะมาเล่น Hill Climber MK ทู ด่านทะเลทราย ตามของของฟูติมามาดูกันครับนี่ครับ ผมก็อยู่ในหน้านี่นะครับ Hill Climber นะครับ Today I'm gonna play a Hill Climber MK two in the desert. Let's see นะครับ Let's go. เดียวบอกจะเลิกติดตามนะครับ อู้ทำไมนะครับ เลิกติดตามอาทิตย์แล้วไม่เป็นไรครับ ว่างก็มาแวะดูได้นะครับถึงไม่กดติดตามแต่ก็มาดูด้วยเนอถ้าเกิดว่างอะนะ Let's go. Let's go. Let's go จังหวะนี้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 ขึ้นมาแล้วโอ้ไม่นะพี่ก็บอกเบื่อเกมนี้แล้วนะครับอาทิตย์เองก็เปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เล่นเกมนี้เกมเดียวนะ ไม่งั้นอาทิตย์ก็คงเบื่อมากๆแล้วล่ะอาทิตย์ก็เล่น Roblox นะครับ Roblox อะไรพวกนี้เนาะโอ้ยโอ้เกือบตายครับมึงนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นเกมรถบ้างสลับกันนะครับก็เป็นยูฟูซูโฮเตอเอลูมิปากุสลบโฮอามุเทกุเฮมิอุไลซัมปราเนมโบโฮตูปิโกโกโกโอเมลิงังสตัปโบให้ตุยเถอะโอ้โอ้ไอพี่เขาโดนแซงแล้วเป็นไปได้ไง ไม่มีทางคนนี้เขาแฮกแน่ๆเลยทำไมกัน คนนี้โกง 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 มานำ เอฟ ซี ผมได้ไงไม่ใช่ผิด มานำคนที่ผมชอบได้ไง เขาเล่นหนึ่งนาที what the heck แฮกปะเนี่ย เล่นหนึ่งนาที what โอ้ยหรือว่าหนึ่งชั่วโมง เล่นหนึ่งชั่วโมงหรือเปล่า โอ้หนึ่งชั่วโมงแน่เลย ไวอยู่เหมือนกัน อุ้ยเล่นหนึ่งชั่วโมงแล้วไวรอน Say goodbye I don't wanna keep you girl Get a big by mine and a bad out loud I turn to do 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 bang and turn to Say goodbye, I'm the man around. Turn to But I give you all, but I give you time, I get right and search you. เมื่อพ่อคุณชอบดูพิมพ์ริพาย เอฟของเยอะไม่ใช่แหละ What the hell I'm gonna give you all ถ้าเกิดผมเด้งผมมีโอกาสตายถึงเก้าล้านเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะมี มันอาจจะไม่กี่วันนะครับที่ผมอัดคลิปเนาะอืมไม่ใช่ว่าผมจะไป ผมลาออกแล้วผมจะไปกินเลย คุณคุณนะเนี่ย ผมออกแล้วผมจะไป ผมจะหาอะไรกิน ผมจะหาอะไรกินถ้าเกิดผมออกอ่ะผมจะหาอะไรกิน ผมไม่ออก ผมไม่ออก ผมจะหาอะไรกินอ่ะถ้าเกิดผมออก เอ้ย โอ้เฮ้ยโยน้ำมันจะหมด โอ้ I'm for the studio yeah โอ้นากูเลิฟ number five ฟ้าตัวกาหายนากูเลิฟเตกู number five นากูเลิฟ Get on go there go money on other go go money and the boy go away in นากูเลิฟเตกู number five ฟ้าตัวกาหายเป็นนากูเลิฟเตกู number five คันเท้า สับไครมือ two four และซับก็จะหนึ่งสี่และซับนะครับปังมังปังมัง And I'm gonna say goodbye. I'm all alone. Do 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 do.
Let's go เข้ากลุ่มก๊อกกี้ แอล ดี นั่นนะครับ ไม่รู้เต็มหรือยังต้องหนึ่งพันสายฟ้าด้วย Give you all, mama, give you the paradise take you. โอเคนะครับ ไปเล่นโหมดอื่นกันเถอะ โอ้นิดเดียว ผมไต่ผมผมเล่นอย่างอื่นนะครับ ผมจะไต่อย่างอื่นแล้วกัน ใช้ Hill Climber นะครับ แต่ผมจะไต่อันอื่น อู้หกร้อยเยอะมาก ห้าร้อยก็ได้อยู่เล่นก่อน ช่วงนี้บัตรแรงบัตรแดงเหลือ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นโอ้ Mama to give you all, to give you time, and the man alive to you. Wanna give you all, wanna give you. เห็นซอโล่เขาใช้อุปกรณ์นี้นะครับ ก็เลยใช้ตามฮะ But I give you all, to give you time, and the man alive take you. Baby, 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 oh oh shit เกือบตาย เซกุดไปมันมาตายตายดุดดุดดุดโอ้นี่ขนาดรถคันแรกผมนำ rally car เป็นไปได้ไง ผมผมจะติดเอกตายอยู่ตรงนี้นี่แหละ คือมันจะโขกหัวนะครับ ถ้าเกิดเราขึ้นไป เคยตายเพราะตรงนี้นี่แหละ โดนโขกหัว เอ้ยมันขึ้นไม่ได้ทำไมคนนั้นขึ้นได้แต่ผมขึ้นไม่ได้ เอออีอเอ้ยผมทำอย่างนี้ เออ ได้เฉยฮะมึงได้เฉย โอ้บูโอ้ยรอดเฉยฮะ เย่แต้มแต้มแต้มขอสักพันหนึ่ง ขอสักพันหนึ่ง bro ขอสักพันหนึ่ง สักพันหนึ่งก็ยังดีนะครับ โอ้ดีชิตน่าจะไม่ถึง ขอร้อง ได้ได้แค่สี่ร้อย ด่านนี้ล่ะ สามร้อยเองเหรอ เป็นไปได้ไง บั๊กอีกแล้ว Oh shit Oh shit not good But I good but I play goodbye And You are sucks Sus น่าสงสัย But I give youมันก็ you down ผมขึ้นไม่ได้นะครับถ้าเกิดใช้อุปกรณ์นี้แต่ผมต้องบินเอา ผมตายเพราะหน้าแหกตายผมจำได้ สักพันหนึ่งก็ยังดี เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะได้เจอเธอ ร่วงโรยวันนั้นเป็นแค่เรื่องบังเอิญครั้งสุดท้ายมันจบ เป็นแค่แอลเวอร์อย่ามาเสียใจกับที่เกิดขึ้นนั้น ยอมไว้กันเหมือนได้เรื่องสำคัญเมื่อนั้น ไปเป็นแค่เรื่องคือฝัน เอาสักว่าไม่มีเธอจะตาย บินกลับหลังเอออย่างนั้นเลยอย่ากาแลใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นเออตาย โอเคพวกกันที่ป่ะนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่องกันที่เพจนะครับโอเคกู๊ดบายเข้ากลุ่มกอกกี้เอลดีนะครับช่องอาทิตย์ปกเวอร์ อะไรวันนี้บอกว่าใครรถเร่งโดดเร่งเลยอะไรวะเนี่ย ไม่เข้าใจ อืม คิดว่าผมไม่อ่านเยอะเลย อะไรผมก็ไม่เข้าใจแต่ผมไม่เคยบอก What? มันต้องมีสักคนที่เต็ม เออ แล้วก็ที่บอกว่ารถ ใครรถไปดูลอยไฟ ใจอะไรบอกน้องอดีตห่วย What? เฮ้ย แต่งตัวตามผมอีก อะไรเนี่ย เฮ้ย อ้าว อ้าว มีปัญหาครับ มีปัญหาแล้วครับ มีปัญหาแล้วครับ อะไร โอเค บ๊ายบาย